อาทิตย์ที่แล้วค่ะคุณพ่อก็ได้มีการผ่าตัดไปนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ขอให้ถ้าเรื่อง detail ทั้งหลายก็คุยกับคุณหมอดีกว่าเพราะว่าก็ได้ปรึกษาแล้วค่ะเพราะว่าอิงทราบว่าอิงจะต้องเจอ สื่อมวลชนบ่อยๆนะคะก็ ถามและว่าเราพูดได้แค่ไหนยังไงก็อันนี้ขอให้เป็นทางการแพทย์พูดดีกว่านะคะแล้วก็รายละเอียด ต่างๆเนี่ยก็ขออัปเดตว่าตอนนี้ก็พักฟื้นค่ะความดันนี่ก็จะเป็นแล้วแต่วันนะคะ บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ค่อยดีค่ะอันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะว่าจะต้องอยู่นานขนาดไหน ค่ะเพราะก็เพิ่งผ่าตัดอาทิตย์ที่แล้วก็ตอนนี้นะคะเราแน่นอนเราศึกษาเรื่องกฎหมายนะคะว่าทำอะไรได้บ้าง ในการที่จะ ให้คุณพ่อรู้สึกว่า เหมือนกับว่าถ้าไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะได้พักผ่อนจะมีโอกาสได้พักที่บ้านไหมอันนี้เราก็ช่วยกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆเราก็ยังไม่ได้มีเรื่องการขอพักโทษหรืออะไรค่ะ เดี๋ยวขอดูความ เหมาะสม เรียบร้อยอีกทีหนึ่งว่ายังไงค่ะแต่ว่าอันนี้ทางครอบครัวเองก็ดูไว้ค่ะในเรื่องของว่าต้องครบ1 ใน 3หรือว่า6 เดือนก็ทราบข้อนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันร่วมทำบุญพรรคค่ะก็ตั้งแต่จริงๆวันเกิดพรรคจริงๆช่วงกรกฎานะคะแต่ว่าช่วงนั้นก็ค่อนข้างยุ่งนิดนึงก็เลยพอช่วงนี้พอสามารถจะจัด ทำบุญได้แล้วเนี่ยก็เลยรวบรวมทุกคนในพรรคให้ได้เยอะที่สุดค่ะเพื่อจะมาทำบุญร่วมกัน คืออิงว่านะวันนี้เนี่ยอิงคิดว่าเราผ่านอะไรกันมามากอะนะคะตลอดระยะเวลา16 ปีใช่ไหมที่ก่อพรรคขึ้นมาเนี่ย โดนยุบไปแล้ว2 รอบนะคะกลับมาอิงว่าทุกคนมีความเข้มแข็งและหลายๆท่านเนี่ยอิงคิดว่าประสบความสำเร็จในแต่ละแง่มุมที่แตกต่างกันอิงว่าในส่วนตัวของพรรคเอง ถ้าทุกวันนี้ที่เรายังสามารถ มีพรรคอยู่และ คิดนโยบายทำประโยชน์เพื่อประชาชนได้อิงว่าเป็นความสำเร็จขั้นหนึ่งเลยค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ